ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากโรคภัยเบียดเบียน ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์ก็เผชิญกับการบาดเจ็บและโรคต่างๆ เพื่อจัดการกับปัญหาสุขภาพ แพทย์ผู้รักษาจึงมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตมนุษย์มาเนิ่นนาน เมื่อการเดินทางติดต่อไปมาเพิ่มมากขึ้น โรคร้ายกลายเป็นโรคระบาด นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่สังคมแต่ละยุคสมัย มนุษย์จึงเรียนรู้จนเกิดความเข้าใจเรื่องการสาธารณสุข ความรู้ทางการแพทย์และสาธารณสุข มีพัฒนาการตามลำดับ ถึงยุควิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงเพิ่มพูนความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชดำริถึงราษฎรที่ต้องทนทุกข์เจ็บป่วยด้วยโรคภัยนานา จึงมีพระมหากรุณาธิคุณให้สร้างโรงพยาบาลเป็นการถาวรเมื่อพุทธศักราช 2431 หลังจากนั้นเพียง2 ปี โรงเรียนแพทย์แห่งแรกก็เปิดสอนเพื่อผลิตแพทย์ ระยะแรกนักเรียนแพทย์ยังเรียนทั้งแพทย์แผนไทยและแผนตะวันตก เนื่องด้วยประชาชนยังคุ้นเคยกับการรักษาแผนไทย แต่เมื่อการแพทย์แผนตะวันตกสนองต่อการรักษาได้ดี เพื่อไม่ให้นักเรียนสับสน โรงเรียนแพทย์จึงมีเพียงหลักสูตรแพทย์แผนตะวันตกเท่านั้น เมื่อวางรากฐานทางการแพทย์และวิชาแพทยศาสตร์แล้ว การสาธารณสุขจึงตามมา บุคลากรทางการแพทย์มีความเกี่ยวข้องกับการสาธารณสุขตั้งแต่ยุคแรกๆ ในการอบรมแพทย์สาธารณสุขครั้งแรกที่สถานสวภา ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2467 มีวิชาปฏิบัติการสุขาภิบาล ครูที่สอนทั้งในห้องเรียนและพาผู้เข้าอบรมเดินไปตามซอกซอยต่างๆ เดินลอดใต้ถุนบ้าน เข้าไปดูสภาพบ้านเรือน ไปดูแม้กระทั่งส้วมริมแม่น้ำ ครูของแพทย์สาธารณสุขผู้นี้คือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดช กรมขุนสงขลานครินทร์ หรือสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลทรงรับราชการกระทรวงทหารเรือในขณะนั้น แม้ว่างานด้านทหารเรือก็ทำประโยชน์แก่บ้านเมืองได้มาก แต่เมื่อทรงทราบถึงความต้องการและความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาการแพทย์ไทย ทรงพระดำริว่าการแพทย์เป็นประโยชน์สำคัญต่อชีวิตมนุษย์ส่วนรวมอย่างแท้จริง จึงทรงตัดสินพระทัยเปลี่ยนเส้นทางจากทหารเรือไปทรงศึกษาวิชาแพทย์และสาธารณสุข และทรงเริ่มต้นการพัฒนาการแพทย์การสาธารณสุขไทยไปพร้อมกัน สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลทรงสำเร็จการศึกษาวิชาสาธารณสุข จากโรงเรียนการสาธารณสุข มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา แล้วเสด็จกลับเมืองไทย ทรงงานอย่างหนักเพื่อยกระดับการศึกษาวิชาแพทย์ จากหลักสูตรประกาศนียบัตร สู่ระดับปริญญา ทรงเป็นอาจารย์สอนนักเรียนแพทย์ และแพทย์สาธารณสุข ทรงวางผังปรับปรุงอาคารสถานที่ของโรงพยาบาลศิริราช อาคารหอผู้ป่วยมาตรฐานหลายหลัง ก่อสร้างจากเงินส่วนพระองค์ และจากความช่วยเหลือจากมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ ที่ทรงเป็นผู้แทนรัฐบาลเจรจาความร่วมมือ ทรงช่วยเหลือกิจการโรงพยาบาลต่างๆทางภาคเหนือ พระราชทานเงินเดือนให้แพทย์ชาวต่างประเทศ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลแมคคอมิก จังหวัดเชียงใหม่ ทางภาคใต้ พระราชทานเงินรายเดือนช่วยเหลือโรงพยาบาลสงขลา จังหวัดสงขลา รวมทั้งพระราชทานทุนส่วนพระองค์ ให้แพทย์ พยาบาล เภสัชกร ไปศึกษาต่อต่างประเทศ ทรงสละความสุขส่วนพระองค์ ทั้งที่ทรงอยู่ในฐานะสมเด็จเจ้าฟ้า เมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เสด็จไปทรงศึกษาวิชาแพทย์ ทรงงานอย่างหนักเพื่อเร่งวันได้กลับมาทำงานให้เมืองไทย จนทรงได้รับปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด จึงเสด็จกลับเมืองไทย แล้วทรงงานแพทย์ที่โรงพยาบาลแมคคอมิก จังหวัดเชียงใหม่ แม้ว่าเป็นเวลาเพียงสั้นๆ แต่ทำให้ผู้ป่วยที่นั่นเรียกขานพระนามว่า หมอเจ้าฟ้า ทรงปฏิบัติต่อคนไข้ในฐานะแพทย์ ด้วยทรงยึดมั่นในอุดมคติ คือเมตตากรุณา ทั้งหมดนี้ทรงทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง
การแพทย์การสาธารณสุขโดยเฉพาะยิ่งไปกู้ชีวิตคนไปช่วยชีวิตคนจะรู้อะไรต้องรู้ลึก ขณะเดียวกันเนี่ยความการเป็นแพทย์ที่จะดูแลสุขภาพคนอื่นมันจะได้สมบูรณ์แบบต่อเมื่อเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง พระองค์ท่านเข้าพระทัยในเรื่องนี้จะเห็นว่าพระองค์ท่านตั้งโรงเรียนพยาบาลสนับสนุนให้มีพยาบาลสนับสนุนคนต่างๆไปเพื่อไปเรียนรู้แล้วกลับมาทำกันเป็นทีมท่านคิดเรื่องใหม่ๆเสมอท่านเคยรับสั่งไว้เรื่องของการทำงานวิจัยเพื่อค้นหาองค์ความรู้ใหม่ๆมารักษาพยาบาลเราจะคงความรู้แบบเดิมขณะที่โรคภัยไข้เจ็บมีการพัฒนามันเป็นไปไม่ได้หรอกและสุดท้ายความเป็น leadership ของพระองค์ท่านการตัดสินใจและมีความสามารถในการที่จะไปสื่อสารท่านเป็นผู้ที่สามารถไปดีลกับ Rockefeller Foundation จนทั้งสามารถดึงเงินให้เข้ามาช่วยพัฒนายกระดับแพทยศาสตร์ศึกษาของประเทศไทยแน่นอนคนที่รับรางวัลอาจจะไม่รู้จักพระองค์ท่านตอนที่ทำสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าเรามาพูดร้อยเรียงเรื่องนี่คือบุคคลที่สมควรได้รับการยกย่อง
ดังนั้นเมื่อนายแพทย์สวัสดิ์แดงสว่างได้รับพระราชทานทุนส่วนพระองค์ไปศึกษาต่อต่างประเทศ สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลได้ทรงสอนว่าขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งเป็นข้อความเตือนใจของแพทย์ไทยที่สอดคล้องกับอุดมคติของบุคลากรทั้งการแพทย์และการสาธารณสุข ที่ทุ่มเทกำลังกาย กำลังสติปัญญาทำงานหนักอยู่ทุกมุมโลก ความแข็งแกร่งจากรากฐานของการแพทย์การสาธารณสุขไทยทำให้พัฒนาทุกย่างก้าวอย่างมั่นคง จนเป็นที่ประจักษ์ถึงความสามารถของแพทย์และการสาธารณสุขไทยในระดับโลก นับว่ามาจากการทำงานเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขส่วนใหญ่ ล้วนอุทิศเวลาเกือบทั้งชีวิต ทุ่มเทสติปัญญา ความคิด ทำงานเพื่อประโยชน์และเป็นความหวังแก่เพื่อนมนุษย์ ด้วยยึดมั่นในอุดมคติร่วมกันว่า ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง โดยมีแบบอย่างหนึ่ง คือในช่วงพระชนชีพของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงสละความสุขส่วนพระองค์ นำพาให้สังคมไทยขยับสู่มาตรฐานงานการแพทย์สาธารณสุข พระราชทานเงินส่วนพระองค์เป็นค่าก่อสร้างอาคารมาตรฐานในโรงพยาบาล และส่งแพทย์พยาบาลไปศึกษาต่อต่างประเทศ ในวาระครบ 100 ปี แห่งการพระราชสมภพ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เมื่อพุทธศักราช 2535 เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งหมอเจ้าฟ้า และส่งเสริมสนับสนุนผู้บำเพ็ญประโยชน์ ที่สร้างสรรค์งานด้านการแพทย์ และการสาธารณสุขต่อมนุษยชาติ จนประจักษ์อย่างกว้างขวางในระดับโลก มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์จึงจัดตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์เพื่อมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เป็นเกียรติยศแก่บุคคล หน่วยงาน องค์กรทางการแพทย์ การสาธารณสุข พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล โดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิ เจตนารมณ์ของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล คือดำเนินการด้วยความสุจริต ยุติธรรม มอบรางวัลแก่บุคคล หรือองค์กรทั่วโลก โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา และลัทธิการเมือง เป็นประจำทุกปี ปีละ2 รางวัล
ในการศึกษาค้นคว้าวิจัยเพื่อความก้าวหน้าทางการแพทย์และการสาธารณสุขนั้น ผู้ปฏิบัตินอกจากจะต้องมี ความตั้งใจที่แน่วแน่ อดทนและเสียสละเป็นอย่างมากแล้ว ยังต้องมีจิตใจที่ประกอบด้วยความเมตตาอาทร ต่อเพื่อนมนุษย์เป็นอย่างสูงด้วย จึงจะภาคเพียรกระทำได้สำเร็จ
ผู้สมควรได้รับรางวัลมาจากการเสนอชื่อและการสรรหาการพิจารณารางวัล ซึ่งการพิจารณาขึ้นกับหลักการสำคัญว่าการศึกษาค้นคว้าใดๆ ต้องได้นำมาใช้พิสูจน์ว่าเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัยของมวลมนุษยชาติจำนวนมาก
การเสนอชื่อผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลแต่ละปีนั้นเนี่ย ก็ เสนอมาที่เลขาธิการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ภายในวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเลขาธิการก็จะส่งต่อให้กับคณะกรรมการที่ปรึกษาวิชาการ ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิชาวไทย พิจารณากลั่นกรอง หลังจากนั้นก็จะส่งต่อให้คณะกรรมการรางวัลนานาชาติ ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ทางด้านการแพทย์การสาธารณสุข เสนอชื่อผู้สมควรได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล การเสนอชื่อนั้นก็จะเสนอชื่อต่อคณะกรรมการ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุม แล้วก็ตัดสินเป็นขั้นสุดท้าย การพิจารณารางวัลก็จะพิจารณาเสร็จสิ้นภายในประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาของทุกปี แล้วก็จะผู้รับพระราชทานรางวัลก็จะได้รับรางวัลในเดือนมกราคมของปีถัดไป การพิจารณาว่าใครเป็นผู้สมควรได้รับรางวัลก็ต้องพิจารณาจากผลงาน ว่ามีความลึกในทางด้านการค้นพบทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านการแพทย์หรือการสาธารณสุข แล้วก็ผลงานนั้นก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ามีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติเป็นวงกว้าง แล้วก็เป็นระยะเวลายาวนาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในแต่ละปีก็จะมี2รางวัลนะครับ รางวัลทางด้านการแพทย์ก็จะมอบให้แก่บุคคลหรือองค์กรทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นทางด้านการแพทย์ รางวัลทางด้านการสาธารณสุขก็จะมอบให้แก่บุคคลหรือองค์กรต่างๆทั่วโลกที่มีผลงานเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัยของมวลมนุษยชาติ
การประกาศผลการตัดสินผู้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล จัดขึ้นที่ห้องสมเด็จพระบรมราชชนก คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ท่ามกลางสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติ การพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล จัดขึ้นในปลายเดือนมกราคม เดือนพระราชสมภพของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นประจำทุกปี ตั้งแต่พุทธศักราช 2536 เนื่องในโอกาส 100 ปี แห่งการพระราชสมภพของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง หรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบรมวงศ์เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ล้วนมีผลงานก่อเกิดประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ และเป็นที่ประจักษ์ว่าถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งอย่างแท้จริง รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล รางวัลการแพทย์ การสาธารณสุข เป็นที่ยอมรับในระดับโลกและนี่คือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ของผู้ที่บำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ ตราบใดที่มนุษย์ยังถูกโรคภัยเบียดเบียน แพทย์เป็นความหวังของผู้ป่วยเสมอ อาชีพแพทย์ทำงานเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยทั้งกายและใจควบคู่กับการป้องกัน ทั้งยังค้นคว้าวิจัยเพื่อให้ความก้าวหน้าด้านการแพทย์ดำเนินไปอย่างไม่หยุดนิ่ง ด้วยโรคร้ายคุกคามมนุษย์ในรูปแบบต่างๆกันตลอดมา ทั้งนี้เพื่อสุขภาวะและระบบสาธารณสุขที่ดีจากชุมชนไปจนถึงระดับโลก แพทย์จำนวนมากทำงานหนักเสียสละความสุขส่วนตัว
โอกาสที่จะได้รางวัลเนี่ยยากมาก เพราะว่าเป็นรางวัลที่มองถึงระดับโลกนะถ้า หากว่ามีผลงานเป็น ระดับที่ยอมรับอย่างกว้างขวางเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้รับรางวัลนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับรางวัลก็ เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลย ผมไปในหลายประเทศเนี่ยก็พบว่ามีหลายต่อหลาย คนที่อยู่ในแวดวงสาธารณสุขเนี่ย ปรึกษาหารือว่าจะทำไงถึงจะได้รับรางวัลนี้ นะก็แสดงว่าเป็นที่สนใจอย่างมากเลย คือเนื่องจากรางวัลเนี่ยเป็นรางวัลที่ถ้าพูดไปแล้วไม่สามารถจะ ได้มาง่ายๆนะ มันต้องมีผลงานเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ สามารถจะลดความเจ็บความตายของคนได้เป็นจำนวนมากๆนะครับ ซึ่ง การได้รางวัลมาก็เลยทำให้มีความภาคภูมิใจ ว่า มีคนทั่วไปมองเห็นว่าเราสามารถจะผลิตนวัตกรรมหรือสร้างนวัตกรรมที่จะลดความเจ็บป่วยลดปัญหาสาธารณสุขของประเทศลงได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะ ขอคล้ายๆให้ความคิดเห็นว่า เราน่าที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้ บรรดาเจ้าคนในแวดวงสาธารณสุขทั้งหลายรับรู้ว่า ต้องพยายามที่จะสร้างผลงานของตัวเองนะครับทำให้งานนี้ขยายไป ก่อประโยชน์ให้กับคนในระดับกว้างได้ และยิ่ง ถ้าสามารถขยายไปนอกประเทศได้ ไปสู่ประเทศอื่นๆได้ ก็จะทำให้คนได้รับประโยชน์กว้างขวางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
แบบอย่างที่ชัดเจนของแพทย์ไทยในยุควางรากฐานทางการแพทย์ คือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ทรงวางแผนพัฒนาหลักสูตรแพทยศาสตร์ พยาบาล การสาธารณสุข วิทยาศาสตร์การแพทย์ และวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ทรงส่งเสริมการทำวิจัยของแพทย์ไทย พระราชทานเงินส่วนพระองค์ เป็นค่าใช้จ่ายก่อสร้างอาคารในโรงพยาบาลศิริราช เป็นเงินบำรุงโรงพยาบาล เป็นทุนการศึกษาต่อต่างประเทศ แก่นักเรียนและอาจารย์ เพื่อสร้างคนให้กลับมาสร้างชาติ พระเกียรติคุณเป็นที่ประจักษ์ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ประกาศพระนามทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ และมนุษยธรรม เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งพระเกียรติคุณ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลจึงก่อเกิดขึ้น การพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยแบ่งเป็นรางวัลด้านการแพทย์และการสาธารณสุข รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เป็นกำลังใจและเครื่องหมายแห่งความสำเร็จในปลายทางของผลงานสำหรับผู้ที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังปัญญาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ การทำงานวิจัยทางการแพทย์และการสาธารณสุข จนสามารถพัฒนาต่อยอดนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้คนอย่างเห็นผลชัดเจน ล้วนต้องใช้เวลายาวนาน ทดลอง ทดสอบ ทบทวน จนประสบผลสำเร็จ สิ่งนี้บ่งบอกถึงความมุ่งมั่น อดทน ไม่ท้อถอย และการส่งธรรมะแห่งอาชีพแพทย์ แต่ละปียังมีการจัดประชุมวิชาการนานาชาติประจำปี รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เป็นเวทีนำเสนอผลงานของแพทย์สาขาต่างๆ ในประเด็นที่น่าสนใจ และสอดคล้องกับสภาพการที่เป็นอยู่ การประชุมนี้เชื่อมโยงแพทย์ทั่วโลกเข้าหากัน ทำงานด้วยอุดมคติเดียวกัน เพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ซึ่งสอดคล้องกับอุดมคติของการทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยที่มุ่งมั่นและรักในวิชาชีพแพทย์ ดำเนินตามเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ร่วมสร้างสุขภาวะของมวลมนุษยชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงจัดตั้งโครงการเยาวชน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ให้โอกาสนิสิตนักศึกษาไทยจากคณะแพทยศาสตร์ทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทย สมัครรับการคัดเลือกไปศึกษาหรือวิจัยในต่างประเทศเป็นเวลา 12 เดือน จากวัตถุประสงค์ของโครงการเยาวชน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล มุ่งสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยร่วมสร้างสรรค์งานวิจัย ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ การฝึกปฏิบัติวิชาชีพ การพัฒนาชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาสาธารณสุขของไทย เรียนรู้การเป็นทั้งคนเก่งและคนดี นับจากพุทธศักราช 2535 เนื่องในวาระ 100 ปี แห่งการพระราชสมภพของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ปีแห่งการก่อเกิดรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ ดำเนินการรับสมัครคัดเลือกแพทย์ หรือองค์กรที่มีผลงานดีเด่นทางการแพทย์และการสาธารณสุข เข้ารับพระราชทานรางวัล อันเป็นเกียรติยศสูงสุดรางวัลหนึ่งของวงการแพทย์และสาธารณสุขในระดับโลก ผลงานที่แพทย์หรือองค์กรที่ได้รับพระราชทานรางวัลตั้งแต่ปีแรกเป็นต้นมาเป็นที่ประจักษ์ว่า ยังมีการต่อสู้กับโรคภัยที่เบียดเบียนชีวิตมนุษย์อยู่ทั่วทุกมุมโลก มีผลงานที่ผ่านการพิสูจน์ถึงความสามารถและการเสียสละอย่างเข้มข้น มีคุณค่าแก่การยกย่องสรรเสริญด้วยเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง